โครงการเขาชะงุ้มประสบความสำเร็จปลูกกระท้อนในดินตื้น พื้นที่กว่า แปดร้อยสี่สิบเก้า ไร่เศษ ภายในโครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เคยเป็นที่ดินเสื่อมโทรม ไม่สามารถใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกได้ ต่อมาได้มีการพัฒนาที่ดินทดลองปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการพังทลายของดิน ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จนกลายเป็นพื้นที่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ บางส่วนของพื้นที่จากเดิมเคยมีสภาพดินลึกปานกลางถึงเศษหิน ได้ปรับปรุงพัฒนาปลูกไม้ผลชนิดต่างๆ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อย่างกระท้อน ส้มโอ ล่าสุดทดลองปลูกทุเรียน เงาะ มะม่วง รวมแปลงทดลองปลูกประมาณ สี่ ไร่ มีการนำตัวชันโรงเข้ามาเลี้ยง เพื่อช่วยผสมเกสรให้กระท้อนติดผลมากขึ้น นายอนุรักษ์ บัวคลี่คลาย ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริเปิดเผยว่า เดิมพื้นที่ตรงนี้เคยมีลักษณะเป็นดินตื้น หน้าดินเดิมไม่เกิน ห้า เซนติเมตร ข้างล่างจะเป็นหินโปร่งทั้งหมด ระยะเริ่มแรกทดลองปลูกต้นนุ่นก่อน หลังจากนั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จในพื้นที่โครงการ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระองค์เสด็จทอดพระเนตรความก้าวหน้าการปลูกต้นนุ่น และพบว่านุ่นมีตายไปบางส่วน และสามารถเจริญเติบโตได้บางส่วน แต่เป็นปริมาณที่น้อยมาก พระองค์รับสั่งว่าอันนี้เป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ดินตื้น สามารถปลูกพืชได้ จึงได้ปรับพื้นที่ดินให้สามารถปลูกไม้ผลชนิดอื่นๆ รวมกันได้เช่น การปลูกกระท้อน มะม่วง ส้มโอ ปรับปรุงดินโดยการใช้ปุ๋ยหมักผสมกับดินดี จากนั้นทดลองปลูกกระท้อนและไม้ผลอื่นๆ จนได้ผลผลิตดี การปรับปรุงดินใช้ปุ๋ยหมักอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ใส่รองก้นหลุม เพื่อให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้ในช่วงแรก หลังจากอายุมากขึ้น รากก็จะออกมาสู่ด้านนอก เพื่อไปหาอาหารได้ พบว่าประสบความสำเร็จในแปลงทดลอง และนำผลผลิตออกไปสู่ประชาชน และเกษตรกรทั่วไป ซึ่งมีสภาพพื้นดินปลูกลักษณะนี้ ก็สามารถปลูกไม้ผลได้สำเร็จ สำหรับการศึกษาดูงานของผู้ที่สนใจ จะเปิดให้เป็นส่วนลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นได้ทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ทั้งแหล่งศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรวิถีชีวิต เรียนรู้ศึกษาเส้นทางธรรมชาติ มีต้นไม้จริงในแปลงสาธิตให้ประชาชนได้ชม หรือหากจะมาเป็นหมู่คณะให้ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ เพื่อให้บริการนำเที่ยวชม พร้อมวิทยากรบรรยายแก่ผู้ที่สนใจด้วย
ครับในส่วนของพื้นที่เดิมตรงนี้นะครับจริงๆแล้วจะเป็นลักษณะของดินตื้นนะครับตรงนี้จะหน้าดินเดิมนะครับก็ไม่เกินห้าเซนติเมตรนะครับข้างล่างก็จะเป็นหินโผล่ทั้งหมดนะครับ ก็พื้นที่เดิมตรงนี้ก็ในระยะเริ่มแรกนะครับก็ทดลองปลูก พวกต้นนุ่นนะครับต้นนุ่นนะครับในช่วงแรกที่ปลูกต้นนุ่นเนี่ยแล้วหลังจากนั้นตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเสด็จในพื้นที่นะครับเมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบห้านะครับวันที่แปดมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบห้าท่านก็เสด็จในพื้นที่แปลงแห่งนี้นะครับแล้วก็ดูในการ ความก้าวหน้าเกี่ยวกับการปลูกนุ่นนะครับในพื้นที่เราก็พบว่านุ่นเนี่ยก็จะมีตายไปบางส่วนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นะครับซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยมากนะท่านก็บอกว่าอันนี้คือความสำเร็จส่วนหนึ่งนะครับของการพัฒนาพื้นที่ดินตื้นครับผมในการปรับปรุงดินตรงนี้นะครับอ ตอนที่เราปลูกเป็นไม้ผลผสมผสานนะครับเราก็จะทำลักษณะของการ ใช้หน้าดินนะครับหน้าดินดีมาร่วมกับการใช้ปุ๋ยหมักนะครับอัตราส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งนะครับใส่รองก้นหลุมนะครับเพื่อที่ให้พืชสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นเพื่ออายุเขาเยอะขึ้นนะครับรากก็จะออกมาชอนชัยอยู่ด้านนอกสามารถที่จะหาอาหารได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับที่เราเห็นว่าประสบผลสำเร็จนะครับในแปลงตรงนี้แล้วก็นำผลตรงนี้ออกไปสู่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่เป็นลักษณะของดินตื้นเช่นกันนะครับโดยวิธีการใช้หน้าดินผสมกับ ปุ๋ยหมักนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
อนาคตในปีหน้าหากกระท้อนมีผลผลิตมากขึ้น จะส่งเสริมให้มีการแปรรูป ทำกระท้อนส่งเครื่อง และจำหน่ายผลสดแก่นักท่องเที่ยวที่สนใจ พร้อมกับจำหน่ายพืชผักผลไม้อื่นๆ ที่เริ่มทยอยออกผลผลิตแก่นักท่องเที่ยวด้วย ผู้ที่สนใจที่จะมาศึกษาสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ค่ะ